สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมายำส้มโอนะคะส้มโอปลากรอบนะคะสามรสนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานนะคะรสแซ่บนะคะ สไตล์ชวนชิมนะคะ บ้านๆเรานะคะ อันนี้ก็มาลองมาทำกันได้ได้เลยนะคะ เราเราจะใส่หัวหอมด้วยนะคะ ให้ไปดับกลิ่นให้มีกลิ่นหอมนะคะเราก็หั่นหั่นหัวหอมไปเลยก่อนนะคะ หั่นหัวหอมไปนะคะ นี่นะคะ หั่นหัวหอมไปนะคะ แค่สองลูกพอนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนะคะ สูตรใครนะแล้วแต่ว่าสูตรแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ในการทำนะคะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็หั่นไปก่อนนะ อ่าแล้วเราก็มานี่อีกนะคะ อ่าแล้วเราก็ทำไปนะคะ นี่มาค่ะ นี่ก็ใส่นะคะ จะแสบตาหน่อยนะคะ ใส่หัวหอมนะคะ จะแสบตานะคะ แล้วเราก็ชิมนะคะ อืม หั่นลงไปนะคะ ใจเย็นๆในการหั่นด้วยดักจ้า แล้วเราค่อยชิมนะ ห่อไปด้วยนะคะ หั่นไปด้วยนะ ก็จะมีนะคะ อธิบายกันก่อนนะคะ อุปกรณ์นะคะ การทำนะคะ เราก็จะมี ส้มโอนะคะ ส้มโอนะคะ นี่นะคะ ส้มโอนะคะ ส้มโอนะคะ แล้วก็นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ จะมีปลากรอบนะคะ ถั่วนะคะ พริกป่นนะคะ พริกป่นน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เครื่องที่เราปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยู่ในนี้นะคะ เราจะไปเคี่ยวนะคะ ค่ะ อยู่ในนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสใส่ไปนะคะ เพื่อจะให้มีรสชาตินะคะ หอมอร่อยนะคะ หอมอร่อยนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันได้ ไม่ต้องไปใส่ข้าวคั่วเลยนะคะ พยายามแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะ ก็เติมนะคะ น้ำน้ำปรุงแต่งไปเลยนะคะ อันนี้น้ำปรุงแต่งนะคะ เดี๋ยวเราก็เติมไปนะคะ อันนี้จะเหนียวไปหน่อยเนาะ เราก็เติมไปก่อนนะ เติมไปก่อนนะคะ น้ำปรุงแต่งแล้วเราก็ ใช้น้ำปลาหน่อยนะคะ ใช้น้ำปลานะคะ น้ำปลานะคะ นี่ให้ได้รสนะคะ ให้รสนะคะ แล้วก็เติมน้ำต้มนะคะ น้ำต้มนะคะ ไปหน่อยหนึ่งนะคะ นิดเดียวพอนะ นิดเดียวพอนะคะ ก็แบบนี้ไปเลยนะคะ คนนะคะ คนไม่เข้ากันนะคะ คนไปเลยนะคะ อ่า คนไปนะคะ เพราะก็เครื่องปรุงแต่งนะคะ เราก็ใส่นี่ต่อไปนะคะ ใส่ไปนะคะพริกป่นนะคะ พริกป่นนะคะเขาเรียกว่ายำนะคะ ค่ะ ปลากรอบด้วยนะคะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ น้ำตาลทรายไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรบ้างนะคะ ธรรมดาธรรมดานี่เองนะคะ ค่ะเราทำกินธรรมดานะคะ อ่าปกอ่าเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเป็นลักษณะตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ส้มโอลงไปนะคะ ใส่ส้มโอโอ้วาบวาบเลยครับนะคะแล้วก็มาคลุกเคล้านะคะให้มีรสชาติอร่อยนะคะ นี่นะคะ มีรสไม่ต้องมีผักก็ได้นะคะเพราะเรา ลองชิมดูก่อนนะ ค่ะเพื่อความนะคะแล้วเราก็ใส่ปลากรอบไปนะคะ อันนี้ปลากรอบนะคะใส่ไปเลยนะคะ ใส่แล้วแต่เราจะชอบเท่าไหร่นะคะเอาลองลองคนไปก่อนเนาะ ค่ะ ค่ะคนไปนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วก็ใส่นะคะหัวหอมปรุงแต่งนะคะให้มีรสชาติหอมนะคะ ค่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กนะคะชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะมันไม่ใส่กระเทียมเราใส่หัวหอมนะคะ อ่านี่ค่ะ ใส่ไปนะคะ นี่ใส่ปลากรอบไปอีกเนาะนี่ปลากรอบนะคะ ปลากรอบนะคะ ใส่ปลากรอบนะคะ นี่นะคะเราเราจะได้รสชาติที่ดีเลยนะคะ ใส่แล้วก็ปรุงแต่งนะคะใส่ถั่วไปด้วยนะคะ ใส่ถั่วไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ไม่ต้องมีอะไรมากนะคะเวลาเรายำนะคะ ยำธรรมดานะคะ นี่นะคะเราก็จะมาชิมดูนะคะว่าเพราะว่าส้มโอนี่นะคะเขาเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะอย่าไปขยี้นะคะให้ให้เขานะคะมีเนื้อนะคะเดี๋ยวนะส้มนะคะก็จะชิมดูนะคะ ว่ามีรสชาติแบบไหนนะคะ ค่ะ นี่นะคะยำยำส้มโอปลากรอบสามรสนะคะเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ชิมให้ดูด้วย อร่อยจริงๆอ่ะ แล้วก็เติมน้ำน้ำนี่ไปหน่อยนะคะน้ำที่เราเคี่ยวไว้นะคะ อ่าไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะแล้วก็คลุกเคล้าเข้าไปนะคะ นี่นะคะนะคะเดี๋ยวเราใส่ถั่วโรยที่หลังนะคะ ค่ะใส่สูถั่วนะคะโรยที่หลังนะคะแล้วเราค่อยมาตกแต่งนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ นี่มันมีนะคะ น้ำตาลทรายนะคะน้ำปรุงรสนะคะอันนี้น้ำปรุงรสคำสอนนะคะเอาน้ำตาลปึกนะคะ น้ำตาลปึกกับน้ำปลานะคะไปเคี่ยวนะคะ แล้วก็เอานะคะเอาพริกป่นใส่ลงไปแล้วก็พริกตำนะคะพริกที่เราตำนะคะพริกตำนะคะเป็นเม็ดใหญ่ๆนะคะตำลงไปนะคะแล้วเคี่ยวนะคะเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะนะคะเป็นน้ำปรุงรสแบบนี้นะคะเคี่ยวน้ำของเขานะคะให้ได้ที่พอดีเลยนะคะได้ที่นะคะ ได้ที่ของเขาพอดีเลยนะคะแล้วเราก็นะคะก็คนนะคลุกเคล้าไปนะคะคลุกเคล้าไปนะคะถ้าเราไม่ไม่นั่นนะคะเราก็จะหั่นหัวหอมเพิ่มไปอีกอันนึงนะคะเพื่อปรุงรสนะคะปอกเปลือกนะคะใช้หัวหอมใหญ่นะคะหัวหอมใหญ่นะ ไม่ใช่หัวหอมใหญ่แบบนั้นนะคะคือเป็นหัวหอมนะคะ แต่ว่าลูกใหญ่หน่อยนึงนะคะลูกใหญ่หน่อยนึงนะคะแล้วก็ปอกเปลือกให้เกลี้ยงไปนะคะนี่มันจะมีเปลือกมันจะติดง่ายนะคะเปลือกนะคะเราจะเพิ่มปริมาณอีกนิดนึงนะคะอีกนิดนึงนะคะนี่ค่ะเปลือกนะคะแล้วก็ปอกเปลือกเอาไว้นะคะแล้วก็เอาไปล้างก่อนนะคะแล้วเราก็มาซอยใส่นี่เพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะคะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามนะส้มนะคะจะได้มีคลิปดีๆนะคะมานำเสนอนี่นะคะคือยำนะคะส้มโอนะคะไม่อันนี้ไม่ต้องใช้ผักก็ได้นะเดี๋ยวเราจำเนี่ยเราก็ซอยนี่เข้าไปอีกนะคะ ซอยไปอีกนะคะ ซอยไปอีกนะคะ ซอยลักษณะนี้นะคะ ซอยเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ ซอยเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ ค่ะ นี่นะคะซอยไปนะคะ เอาหัวหอมหัวหอมใหญ่ขนาดนี้นะคะ ค่ะ หัวหอมไทยนี่แหละค่ะแต่แต่ลูกก็ใหญ่หน่อยนะ เนี่ยลูกใหญ่หน่อยนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่หน่อยนึงนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะตามนี้นะคะ นี่นะคะให้มีรสชาติหอมนะคะ นี่นะคะ นี่เราก็คลุกเคล้าไปอีกนะ คลุกเคล้าไปนะคะ แล้วแต่ว่าคนจะชอบเผ็ดนะอันนี้ก็เผ็ดกำลังดีแล้วเนาะเผ็ดเผ็ดกำลังดีแล้วนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็ใส่ถั่วนะคะถั่วไปอีกนะคะถั่วเนี่ยจะอร่อยนะ ใส่โรยมานะคะเดี๋ยวเราก็มาจัดนะคะ ค่ะจัดใส่จานค่ะเอาไว้ทานได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าใครอยากกินเผ็ดก็นะคะปรุงรสนะคะก็พริกอีกนิดนึงนะคะ นิดนึงนะคะให้แซ่บเวอร์เลยนะคะแซ่บเวอร์เลย ค่ะ นี่ปรุงเป็นนิดนึงนะคะแล้วเราก็ลองชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเนี่ย ค่ะเราเชื่อมนะคะส้มโอนี้เราเอาไปเอาเชื่อมน้ำก็ก่อนนะคะ อาจจะอร่อยจริงๆนะ อืมอร่อยมากเลย อร่อยค่ะ เดี๋ยวเอาจานก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอาจานใส่นะคะ ค่ะแล้วเราก็มาจัดนะคะจัดเข้านะคะอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นค่ะกำลังใจนะคะ กระดิ่งก็สำคัญที่สุดเลยนะคะ สำคัญมากๆเลยค่ะ ค่ะนี่เดี๋ยวจัดนะคะอันนี้เราไม่มีผักนะคะ เราจะให้กินแบบว่ากินปลากรอบนะคะแต่รสชาติอย่าลืมนะคะเคี่ยวน้ำตาลปึกก่อนนะก่อนที่จะมาปรุงรสนะคะ อืม นี่นะคะส้มโอเรา ยำส้มโอ ปลากรอบด้วยนะคะ ปลากรอบเรานะคะนี่นะคะ นี่นะคะก็โรยนะคะปลากรอบ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดมากนะคะ พริกนะคะให้ตำนะคะใช้พริกสดนะคะตำให้ละเอียดนะคะน้ำตาลปึกนะคะน้ำปลานะคะ อ่า ก็รสเอ่อสองอย่างสามอย่างนี้เอาไปเคี่ยวนะคะเคี่ยวให้เขาไปเคี่ยวเป็นน้ำน้ำนะคะ ให้เคี่ยวแบบว่าเหนียวหน่อยนะคะใช้น้ำตาลปึกหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นี่ใช้น้ำตาลอ้อยปึกมาเคี่ยวนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วนะคะเราใช้น้ำตาลนี้นะคะ นี่นะคะ ค่ะเรามาเคี่ยวเองนะคะเคี่ยวแล้วก็ ทำได้หลายหลายครั้งเลยนะคะเราทำเอาไว้เก็บเก็บเอาไว้แช่ตู้เย็นนะคะอันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะยำปลา ยำส้มโอนะคะยำส้มโอปลากรอบนะคะสามรสนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะคือว่าเปรี้ยวเนี่ยไม่ต้องใส่มะนาวแล้วนะคะเพราะว่า ส้มโอนี่เขาเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะเขาพอดีเลยนะคะแล้วก็ใส่ถั่วนะคะใส่หัวหอมนะคะอันนี้เสร็จแล้วนะคะทานได้เลยนะคะก็ขอบคุณนะคะขอให้เพื่อนทุกท่านนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะก็เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้เป็นเราจะได้ติดต่อกันนะคะอยู่ตลอดเวลานะคะนี่นะคะเสร็จแล้วนะคะยำค่ะยำส้มโอสามรสนะคะค่ะยำส้มโอนะคะปลากรอบนะคะสามรสนะคะก็ขอบคุณนะคะบ๊ายบายไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ